ว่าอะไรที่ไปปากเก็ดปากเก็ดปากเก็ดไปกับผู้เล่นหลอดแตกต่าง แค่เสียอะไร
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำไก่ใต้น้ำ วัตถุดิบก็มีไก่เหนียว วันนี้จะทำไก่เหนียว ชอบ มี ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า รากผักชี กระเทียม หอม หอมแดง แล้วก็มีสีสันนิดหน่อยคือขมิ้น พริกไทย พริกชี้ฟ้าแดง เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ตำโขลกพริกไทยก่อน ใส่รากผักชี โขลกพริกไทยกับรากผักชีก่อน รากผักชีกับพริกไทย ได้ที่เราก็ใส่ ตะไคร้กับหัวข่าลงไป ใบมะกรูดไว้ที่หลัง ใบมะกรูดตำ ละเอียดไม่ละเอียดก็ ให้มันเป็นสีสันอยู่ในหม้อ โขลกไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ นี่เราก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไป เครื่องเยอะๆหอมดี ใส่พริก โขลกเครื่องแกงเยอะๆเผื่ออีกตัวหนึ่ง เพราะว่ามีอยู่อีกตัวหนึ่ง วันนี้ทำตัวเดียวก่อน ใส่ขมิ้น แค่นี้พอแล้วมั้ง เพราะว่าไก่มันก็สีเหลืองอยู่แล้ว ใบมะกรูด โขลกหยาบๆ ลืมใส่กะปิเข้าไปหน่อยนึง เพื่อความหอม กะปิช้อนหนึ่ง เพื่อความหอมของเครื่องแกง เครื่องแกงเราก็ ประมาณนี้แหละนะไม่ต้องละเอียดมาก มาเรามาปรุงเครื่องกัน ตอนแรกว่าจะเอาตัวเดียว โขลกเครื่องเยอะก็เลยเอาสองตัว เดี๋ยวแยกไข่ไปก่อน เดี๋ยวมันจะแตก เวลาเราคน เข้ากับเครื่องไข่จะแตก สองตัวเผื่อพรุ่งนี้ด้วย หม้อใหญ่ๆไปเลย พริกเราก็ไม่ต้องตำ พิถีพิถันอะไรมากมาย เอาหยาบๆ เครื่อง ใส่รสดี ก็ผงชูรส น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงให้อร่อยก่อนเราค่อยเอาไปใส่หม้อ เดี๋ยวหาน้ำมาใส่ก่อนใส่น้ำหน่อยนึง ใส่น้ำหน่อยนึง แล้วก็เอาไข่ลงไป ก็ค่อยๆคนนะ คนแรงไม่ได้เดี๋ยวไข่แตก โอ้โหน่ากินเลย สุกแล้วมันจะเป็นรสชาติยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเอาหม้อมาใส่ก่อน ใส่หม้อ นี่เลยหม้อเบอร์เบลอเบล่า แล้วก็เทใส่หม้อไป เดี๋ยวไปตั้งไฟ ตั้งไฟแล้วจ้ะ เปิดแก๊ส นี่เลยน้ำใส่กระมังที่สะอาด แล้วก็ตั้งปิดไปเลย ถ้าน้ำข้างบนนี่มันร้อนเราก็เอาเปลี่ยนน้ำใหม่ เปลี่ยนน้ำ2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายเอาน้ำแข็งมาใส่ เพราะว่ามันนี้มันเป็นไก่เหนียว ตั้งดูชั่วโมงนึงก่อนนะจ๊ะ ค่อยมาดูกัน มาจ้ะ2 ชั่วโมงแล้ว เรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง โอ้โห สีสันน่ารับประทาน เห็นชัดไหม สุกแล้ว ไก่ใต้น้ำ นี่แหละจ้า ตักมาแล้ว สีสันสวยงามมาก เดี๋ยวหาของมาชิมก่อน ชิมชิมชิม ชิมน้ำมันก่อน อร่อยจริงๆเลย นะจ๊ะ นี่แหละไก่ใต้น้ำ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า